เสร็จสรรพเรียบร้อยก็สิลำให้มิตรรักแฟนเพลงได้ฟังเป็นเรื่องเป็นราว มิตรรักแฟนเพลงได้ม่วนได้ซื่นกัน ในสังวาสทำนองลำเพลินของแชมป์ลำเพลินมาฝากมาต้อนกันมื้อนี้นะครับ อยู่นำลูกหลานไปตลอดสอดแจ้งโคโลหรือจ่างป่างจะค่อยเลิกลาพรากจากกันไปนะครับ มื้ออื่นไปเปิดม่านทำการแสดงอยู่ทางอำเภอกุดจับนะครับ ทางคุณพ่อกำนันเพิ่นติดต่อหาว่าจ้างไว้ ให้มีรับเงิน
ออกแล้ว
เนี่ย โอ้
ออกแล้ว
คืออ้าปากกว้าง
มา มา กี่กี้มา
เอาไปใหญ่เฮา ฮะ
ปาด ผู้ให้ปานนี้ก็มีแต่คณะนี้ อย่าซองคักหลาย
เจ้าซองหยังใหญ่
แม่ง
ป่าอ้อย
ฮะ
ป่าอ้อย
ป่าอ้อยจังได๋ คนก็ดอกกระเดียแม่
เจ็ดอ้อย
ที่ไส
อารมณ์บ่ดีร้องเพลงดอก
เอาร้องเพลง
ตองแหน่งยามมื้อแลงตองแหน่ง ตองแหน่งยามมื้อแลงตองแหน่ง ฟ้อนอาหารบ่มีเหียมีแฮง เขากะย่างตองแหน่งมากินมโนรา ตองแหน่งกะยามมื้อแลงตองแหน่ง ตองแหน่งกะยามมื้อแลงตองแหน่ง
คันโค้ยบ่แข็งให้กินมโนรา
โอ้ย
ร้องเพลงหยังบ่พากันสร้างฉันจ้อย
สิให้ร้องเพลงจังได๋สนะ
มาฟังฉันสิร้องสู่ฟังนั่น
ร้องวางใด
เอะอะกะโป เอะอะเอะอะกะโป ว่าคอยโปโปจะเสียกโจทำไมคะ
ลามก
ลามก
สร้างฉันปะนี่ตัว
ลำในวัดเด้อ ลำในวัด ระวัง ระวัง
โรคจิต
ออกทั่วประเทศเด้อมื้อนี้
นี่
เออ
คันว่าแม่ใหญ่โรคจิตนั่นมีหยังร้องสู่แม่ใหญ่บ่คัน
คันหมอยดก ให้ลกออก
มาเนี่ย
ปล่อยเอาไว้นานไปเดี๋ยวหมอยจะงอก คันหมอยดก ให้ลกออก ปล่อยเอาไว้นานไปเดี๋ยวหมอยจะงอก เดี๋ยวหมอยจะงอก งอก งอก งอก
เออ ร้องเพลงผู้สร้างสรรค์ให้ ไม่หยังใหญ่
ฮะ
ฮะ
กูหาซื้อเมียกู
เมีย คือได้ยินข่าวว่ามีลูกมีเมีย
เออ นี่ล่ะ เมียกูก็อยู่นี่ล่ะ
ป๊าด พ่อใหญ่มันมีลูกมีเมียแล้วเด้อีนี่
เมียอยู่ไส เมียอยู่ไส
อันนี้ดิ
อยู่ไส
นี่
เอาเมียหยังคือสิอยู่หั่น
ละอองดาวเสียง
เสียงหยัง
ละอองดาวเสียง
ป๊าด พ่อใหญ่ละอองดาวเสียงสูง
บ่แม่น
ละอองดาวเสียงต่ำ
บ่ถืก
ละอองดาวหยังสั่น
ละอองดาวเสียงนกหวีด
โอ้ย เสียงนกหวีด ละอองดาวเสียงนกหวีด ฉายาเมียเจ้า หรือชื่อเขาโรงเรียน
ชื่อเขาโรงเรียน
เจ้าเด้ ชื่อหยัง
คำฝอยลอยผัวค่ะ
อ้าว บอกพี่น้องให้มันถืก
สวัสดีค่ะ อีฉันมีนามอยู่แล้วว่าคำฝอยลอยผัว บ่มั่วผู้ชาย บ่หมายผู้หญิง บ่อิงกะเทย บ่เคยเล่นไพ่ เล่นแต่ไฮโล
นั่น
ป๊าดใหญ่ เจ้าเคยปอกเก้าจักเทื่อบ่
ไฮโลบัดพองที่ปอกเก้าอีผาก
เอาติ
เรียนจบใส่เจ้าเรียนจบใส่
ฮะ
จบใส่เจ้า
โรงเรียนภูเวียงนี่แหละค่ะ
เจ้าจบภูเวียง
จ้า
จบสูงปานใดล่ะ
ห่วยจักสูงบ่สูงแล้วขึ้นโรงเรียนข่อยสั้นเบิ่งสิ
สัตว์เอาคือติสั้น
อ่ะข่อยเรียนสูงข่อยยันความสูง
โบอันนี้เอาบอกพี่บอกน้อง
เออสวัสดีค่ะกิกกี้หีรนถวยค่ะ
โอ้เนี่ย
ฮะ
ฉายาตินั่น
แม่นแล้วค่ะ
ซื้อเขาโรงเรียนเจ้าเด้
กะกิกกี้ณัฐธิดานี่แล้วค่ะ
กีกี้ณัฐธิดา
จ้า
วิสวยคักเนอปีนี้
เออปีนี้ตกว่าปีนี้สวยตัว
ที่อายุจักปีแล้วเจ้า
ฮะ
จักปีแล้ว
14นี่ละค่ะ
14
แม่นค่ะ
ไม่อยากเว่าน้ำดอกกันซุ่มพ่อ17นะ
เป็นหยัง
ขอย่านก็ได้ออกข่าว
เออ
เบิ่งมาเบิ่งเดี๋ยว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 อย่าเฝ้า
แม่ง
ให้กูเรียนสักก้อนนี่
เรียนหยังอีก
นี่เอามานี่ก็บ่ได้เรียน
เอาบ่มีผู้ถามที่เรียนเฮ็ดหยัง
กูถามในอีหยังในกระเป๋ามึงงามหนังสติ๊กตินี่
หนังสติ๊กค่ะ
เอามาหยัง
เอามาสร้างชาติหยัง
มันมีหลายประโยชน์เนาะ
อาทิเช่น
ยิ่งเป็ดกะได้
ยิ่งเป็ดได้
ยิ่งไก่กะดี
ยิ่งไก่ก็ดี
ยิ่งหีดังตบ
ว้าย
อย่ามาดีดหีกูเด้อ
<laughs> ของไผของมันระวังเอา
ของไผ แม่นตัวเนาะ
เนาะ
แล้วก็เอาไม่อีกอยู่
มีหยังอีก
เอายามาขาย
ยาหยังอีก
อ้าวยานี่พี่น้องคะคันไปอำเภอภูเวียงนี่ขี่รถเข้าไปในเมืองนะคะ
เออ
สมมติว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในเมืองบ่ใส่หมวกกันน็อกตำรวจก็บ่จับคันมียานี่
อ้าว
ยาหยัง
มันเกี่ยวกันเยอะที
ยาเส้น
โอ้ยาเส้นโอ้ตำรวจมาจับเขามีเส้น
บ่แล้วบัดนี้เด้อ
เออ
อ่ะอย่าลืมถ้ามีการฌาปนกิจเผาแล้วเรียบร้อย
เผาแล้ว
บ่ท่านได้มีหม่องใส่กระดูกมาซื้อยานี่น้ำข้ามฝอยค่ะ
ยาหยังล่ะ
ยาธาตุ
โอ้ยยาธาตุไม่แก้ลดในกระเพาะอาหาร
เออ
ธาตุคือเก่าหั่นล่ะ
เต้เป็นยาธาตุ
บ่ไปอ่ะ
เป็นหยังเป็นหยังยายยาหยังยายยาหยัง
เป็นหยังอีก
อย่าคุก
โอ้ยบ่มีผู้คุมแหมเจ้าดิ้นเองบ่มีผู้คุมจักคนเด้แม่หยังล่ะ
อย่าปาก
อย่าโอ้อย่าปาก
มันเตือนอย่าปากมันนี่เตือน
มันสิตื่น
เออ
ขายยาหยัง
อย่านอนหลับ
นี่
ยายยายยาย
เออ
พุ่นน่ะลุงกินน้ำเลิศเลิศพุ่นน่ะยายป้า
ยาสิ
แม่นหยังอีก
อย่า
มันบ่เสือคำโบราณจากเม็ดเลย
อย่าเฮ็ด
แม่นหยัง
อย่าซี่ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
บ่ได้ยินคำโบราณเพิ่นว่าจักเทียติ
เพิ่นว่าจังไหนคะ
เพิ่นว่ากันเห็นลุงกินน้ำกันเอามือสีปั๊บนี่มือสีกดขึ้นทันทีนะคะ
แม่น
เมื่อสิกุดว่าท่านทอ
มือจะกุดมือจะขาด
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้พ่อใหญ่
ซี่ใส่มือกุดใส่
เพิ่นบอกว่าจกดากมาอม
จุกเอ้ย
เออ
จกดากมาอม
คันมึงบ่จกดากขึ้นมาอมนี่มือมึงกุ่นทันทีนะคะ
แม่
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่พุ่นนะพุ่นกะมีพุ่นกะมี
อุ้ย เลิศค่ะป๊าดมาเบิ่งมาเบิ่งแล้วกันลูกกินน้ำพุ่นน่ะบู๊
ว้ายบัดนั้นว่าไปเขาซี่ เนี่ย
กีกี้
เอ้า
มาหันก้อนหนานั่นเธอเอามือข้างไหนสี่คะ
ข้างนี้ค่ะ
บัดนี้เธอเอามือข้างไหนสี่
ข้างนี้ค่ะ
นั่นหลักกุดทั้งสองมือเลย
เออ
เอ้ยเสียใจกับบักกุดค่ะพี่น้อง
จ้ะมันเป็นอย่างก็สิบักกุดคะ
กูจกมาอมทั้งสองนิ้วเลยไหมค่ะ
ไหว
โชกกระโปก
โอ้ย
ตะงอ
อย่างฮะ
สิส่วนมันไปพุ่นแหม่
ไปยัง
ไปในโบสถ์พุ่นแล้ว
ไปยังในโบสถ์
เอาสิส่วนมันไปหาเหตุการณ์เหตุงานเดี๋ยว
ไว้
ถามมันก่อนแป๊บหนึ่ง
ถามมึงดู
ให้มันถามก่อนอีนี่
แม่หยัง
มึงไปหาทำบุญน้ำกูบ่อยู่ในโบสถ์พุ่น
มึงสิพากูไปทำบุญยังในโบสถ์
เอาไปวัดไปว่าต้องเราไปทำบุญแม่นบ่
มื้อนี้บุญฉลองพัทธสีมาปิดทองปิดทอง
มึงสิ มึงสิพากูไปนั่งเช่นเจ้าอาวาสชันตี
โอ้ย
อีภาคนี่ก็ได้ มันแหงเป็นข้าวผ้าเหลืองอยู่ช่วงนี้
โอ้ย
กูสิพาไปทำบุญอยู่โบสถ์กูได้ยินข่าวว่ามึงดวงบ่ดีสันดี
เออดวงบ่ดี
นั่นล่ะแม่นคือจังมึงว่าดวงบ่ดี
ไปเสียเคราะห์ไปทำบุญ
ไปบ่คะกูสิพาไป
เออกูอยากไปอยู่แต่ว่ากูเห็นย่านผีแม่บัดเนี่ย
เอา
เออ
หน่าจะเจ้าย่านผีจังไดเด้อ
มึงก็เห็นผีอยู่ติมึงก็สิย่านคะ
กะย้อนว่าบ่เคยเห็นนี่เนาะก็เลยคืดย่าน
เอาอยากเห็นบ่คะสิบอกมอง
อยากอยู่ฮะเชื่อว่าสิเช่าย่านแหม
มึงหันหน้าไปทางไอ้กูสิบอกมอง
ใจล่ะ
นี่หันหน้าไปทางนี้ละสินี่ละ
ทาง เออเอา
แต่เวทตกนกเขานอนหันหน้าไป
ตั้งใจฟังดีๆเด้อ
เออเอา
เพิ่นว่าพี่น้องขาค่ะผู้ใดอยากเห็นผีมองหลอดบ้างขาค่ะรับรองว่าเห็นผีแท้แน่นอนค่ะ
แม่นอีหลีบ่นี่
คันกูตัวให้มึงตายแล้ว
เออไว้
มึงก็สิให้กูตายขายยาธาตุบ่อีผี
หยอกบอกกูหยอกก็ซื้อมึงหลอดว่าขามึง
หลอดบางขาหลอดบางขา
อันนะกูก็คิดย่านแท้ล่ะ
กูสิญาติเป็นหมู
มึงจะหนีกูเด้อ
เอ้ยอีหลีกูบ่ตัวดอก
คันมึงหนีกูให้อีกีกีตายเด้อ
เออ
เอา
เอา
วางเบิ่งดู
อันหนึ่ง
สอง
10
เสีย
เป็นจังได๋คะ
ผีเปรต
ผีเปรตว่าซั่นมึงจะได้จังหูจักว่าผีเปรต
มันสิว่าผีเปรตจังใดย้อนหัวลงมาผมยาวแต่ใส่พองดำพองหยิกพองแก้มงอ
แต่ญาติเนาะจีจีเนาะบัดนี้มึงเห็นหน้ามันบ่หานี่
บ่แล้วกูบ่เห็นแล้วกูย่านเนาะ
เอาโอ้ยเหลียวเห็นผมปานนั้นสร้างมาเหลียวเห็นหน้าพี่น้องชาวผู้เวียงให้เพิ่นฟังนั่นแหม
มึงบอกจังสิมึงจะให้กูเบิ่งไหมสัตว์เตีย
เบิ่งอีกจักรอบนะคะ
โอ้ยปล่อยกูคือย่านแท้ละนาง
เบิ่งอีกรอบนึงกูสิเว้าสู่พี่น้องฟังนี่แหม
เอาจังสันเตีย
เอาจังสั้นล่ะ
มึงจะหนีกูเด้อ
เออ เอาไปเร็วๆไปเร็วๆเห็นอีกรอบนึง
เออเอา
นับว่า10เด้อรอบนี่
เออ
ซองไว้ไว้เลยสองสองหนึ่ง
สอง
สาม เอามันเป็นอีหยัง
มันบ่ได้มาแต่ผม
มันเป็นจังใด
มันมาหอดกิน
ว้าย
มาหอดกิน กินมันเป็นกินจังใด
มันเป็นกลิ่นเหม็นๆ แซมๆ คือจังผีเปรตตายน้ำนี่ล่ะฝอย
มันตายโดน
ย่านแท้บาดนี้
มันตายโดน ตายโดน
เอาตะเงาะ
ฮะ
วังเว้นเพิ่นบอกว่าคันผู้ใดได้ผมผีเปรตนี่ ไปให้พระเพิ่นสวดเป็นของขลังสิริมงคลพุ้นแล้ว
โอ้ ดีแล้วนะ หดน้ำมนต์พร้อมแล้วเจ้าน่ะ
อัน
เอาผมผีเปรตอีห่ามึง
ห่ามึงเอ้ย แต่กูซองกูก็ยังย่านอยู่ สิกูไปหลกมันจังไดเดี๋ยวนี้
เอา คันมึงบ่กล้าหลกกูสิหลกให้
มึงว่าเหรอเด้อ
เออ
เอาสาธุ รอบนี้ผู้ข้าถืกเลขถืกหวยได้สิย้อนไปจักรอบ ให้กูเฮ็ดจังไดบัดนี้
กองไปทางพุ้นกูสิหลกออกให้อีห่า
กองไปทางพี่บ่
กองไปทางพุ้นอีผีปอบ
เอา อีผากใหญ่ฉีนมึง เอาเด้อ
กองมา หนึ่ง สอง สาม
แม่มกองเอาอยู่อะ
อีฝอย มึงบ่ได้หลกผมผีเปรตอีห่าขัวสิ้นมึง
กูหลกหยังสันวังหัน
มึงหลกไปกู
เอ้ย ว่าแล้วการเรียน การร้อง การลำ การเรียนนี่กูบอกว่าเรียนให้มันจบ
เฮ็ดจังไดล่ะหันเนี่ย
นี่แหละมันหาการหางานบ่ได้ หมู่เจ้าพอจบพอกระเทินตัวนี้
โอ้ย เจ้าก็ฮู้ว่าหมู่ข่อยบ่มีการบ่มีงาน
นี่ เอาสิ มื้อนี้
เฮ็ดจังได
บัวริมบึงมานี่
เออ
แสดงมื้อนี้ให้พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น ชาวภูเวียง ชาวศรีบุญเรืองเพิ่นได้เบิ่งนี่
เฮ็ดจังไดล่ะ
มื้อนี้มีแมวมองมา
มีแมวมอง
ตากล้องก็มา
ติ
ช่องยูทูบ ช่องเฟซบุ๊กไลฟ์มาเบิดมื้อนี้
อันถามเนี่ย แมวมองนี่มันคือแมวเป่าบ่ก็คือ
โอ้ย จังซี่ล่ะ มันบ่ได้เรียนหนังสือ มันบ่เข้าใจ
บอกสูตรโคตรมันหั่นนี่
แมวมอง แมวมอง เบิ่งเด้อ แมวมองเขาสิ คนที่ดูแลศิลปิน คนที่ชอบศิลปิน คนน่าจะเบิ่งศิลปินว่าสิเป็นเล่นได้ ฮู้ดีๆ เคยแสดงบ่เจ้าน่ะ
โอ้ย ก็เคยอยู่ ว่ากันอยู่พัทยานั่นล่ะ
เคยแสดงบ่
เออ พอได้ล้อฝรั่งอยู่เด้ล่ะ
โอ้
แสดงหนังหยัง
ฮะ
แสดงหนังหยัง
ละครปิงปอง
เออ เดี๋ยวขอทดสอบเด้อ มื้อนี้เฒ่าแก่มาจากบริษัทกรุงเทพฯ
ติ
ขายปลากระป๋อง มื้อนี้เพิ่นยังขาดมิวสิกอยู่ ขาดผู้
ขาดผู้แสดงว่าซั่น
แม่น
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ของปลากระป๋อง
เป็นดาราแล้วนะคะบัดนี้
โดยราคา
มื้อนี้กล้องแปดเก้าโตหุ่นจับเฮานะคะยาย
เจ้าเปลี่ยนผู้ชาย
ให้ข่อยเป็นผู้ชาย
มันมีพระเอกกับนางเอก เร็ว
มา มา มา
ให้ที่เป็นนางเอกบัดนี้โหด
ว่านั่น นั่น นั่น เฒ่าแก่มาแล้ว เฒ่าแก่มาแล้ว
เป็นยาย
สวัสดีครับ
เอาสิ ผม เป็นนางเอก ว้าย เฒ่าแก่มาติ
อุ้ย ซ้อเพิ่นก็มา ซ้อเพิ่นก็มา
เลิศ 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 เลิศ
หวัดดี หวัดดี
สวัสดีพี่น้องกุดน้ำใสนะครับ ทุกท่านเลย และก็ที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ
เขาบ่ไหว้ข่อยจักเทื่อ
เออ นี่แหละของแท้ ของแท้
สวัสดีค่ะ คุณตำรวจ
โอ้ย ตำรวจจังไหนเดี๋ยวนี้
เจ้าของผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องรวมแม่ครัวนี่น่ะนะ
เอ้า
สวัสดีค่ะ
ซ้อ ซ้อเพิ่น ซ้อ
ซ้อ
เออ
โอ้ บ้านกูซ้อบ่เป็นจังซี่ดิ
ซ้อหยังเขาเจ้า
เนี่ยก็จะตีตะปูแม่คอนซ้อ
โอ้ย อันนั้นมันค้อนซ้อ ค้อนตีตะปู
คนละซอค่ะ คนละซอ
คนละซอ เว้าไทยเด้อ เพิ่นฟังบ่
สวัสดีค่ะซ้อ
เพิ่นฟังลาวบ่ค่อยรู้เรื่อง
อีสัตว์คำฝอยร้อยผัวค่ะ
คำฝอยร้อยผัว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณคำฝอยร้อยผัว
นั่น
ไปไหว้เพิ่นอีหาทางเลี่ยง
ไปไหว้ ไปไหว้ แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ซอกับเฮีย
ฮะ
อย่าเฮียต่ำเลยค่ะ
นี่ว่าแม่นหนาเพิ่นอยู่พี้แหม
บ่แม่น
หน้าอยู่ข้างบนค่ะ อย่าเฮียต่ำ
แนะนำตัวก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ กิกกี้หีรถถ้วยค่ะ
บึ้ย แนะนำตัว
จ้า
คุณกิกกี้
เออ
สวัสดีค่ะ ซอกับหี
โอ้ย อย่าต่ำปานนั้น
อย่าลงต่ำ อย่าเฮีย อย่าเฮียสั้นๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อีฉันยายหูดสามเป่าเด้าสามเทียค่ะ
ยายหูดสามเป่า
ยายหูด
หูดสามเป่า มื้อนี้เพิ่นสิมาหานักแสดงว่าติพ่อใหญ่
พรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์
ว้าย พรีเซนเตอร์ใหม่ของปลากระป๋องว่าซั่นเถาะ
เอาอยู่ ไม่ต้องมีพระเอกนางเอกได้ขายปลากระป๋อง
พระเอกนางเอก
ผมเป็นพระเอกได้ครับ
ผู้ใดเป็นนางเอกได้
ผมชายแท้ครับ
ก็สิแม่นฉันตัวน้อยมีหีเต็มวางขาแหม
เชิญเฮียนั่งก่อนนี่ เบิ่งก่อนพี่ เบิ่งพรีเซนเตอร์ที่ผ่านบ่
เออ เอา
เดี๋ยวกูจะพากย์ให้เด้อ ครับ สูเล่นตามคำกูพากย์เด้อ
ครับผม
พี่น้องครับ
บัดนี้
เดี๋ยวครับคุณพ่อ
โอ้ มีเก้าอี้ พูดเห็นบ่ ผู้จัดการส่วนตัว
ผู้จัดการส่วนตัว เลิศเลิศ
เล่นให้มันดีเด้อ คันเล่นบ่ดีบ่ได้ออกตากล้อง บ่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ปลาขายปลากระป๋องเด้อ
คุณพ่อ คุณพ่อครับ คุณพ่อ
ฮะ
วันนี้เรามีปลากระป๋องมาแจกพี่น้องด้วยครับ
แจกพร้อม ขายพร้อม
แจกครับ
โอ้ แจกพร้อม
ถ้าขายอยู่ตรงนู้นนะครับ แพ็คละ 120 บาท
โอ้ ขายอยู่เต็นท์พุ้น
หนึ่งแพ็คมี 10 กระป๋องนะครับ
เอา
ติดต่อได้
ทั้งขายทั้งแจก เฒ่าแก่เพิ่นมาเอง
ตกกระป๋องละ 12 บาทนะครับผม
ไม่น่าจะใช่นะคะ
ใช่จังไหน
ไม่ได้เอามาขายนะคะ ที่บูธนะคะ ไม่ได้เอามาขาย
แม่หยังกัน
ขาย
แต่มาเอาให้พวกท่านซื้อค่ะ
โอ้ย อันเดียวกันนั่นละ
บอก
แต่ตอนนี้ 10 กระป๋องนี้เราแจกครับ
โอ้ 10 กระป๋องอยู่นี่แจก
ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะ
10 ท่านแรกเท่านั้นค่ะ
10 ท่านแรก
10 ท่านแรกครับ
10 ท่านแรกที่มาตอนนี้คือได้ฟรีไปเลย
ให้เดินออกมาเอาได้เลยนะครับ ให้คุณพ่อเป็นคน
เอาไหม
ให้น้อง พรีเซนเตอร์ ให้น้องเป็นคนแจกก็ได้
คนที่เดินออกมาหน้าเวที
10 ท่านแรกครับ
10 ท่านแรกให้ผู้ละกระป๋อง
10 ท่านแรกได้ไปชิมฟรีเลยค่ะ
ฉีกออกให้ผู้ละกระป๋องเร็ว เอา เอาเร็ว
มาก่อนได้ก่อนนะครับ
มาก่อนได้ก่อน มาก่อนได้ก่อนนะครับ รสแซ่บรสนัว ปลากระป๋องรวมแม่ครัว
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอสัมภาษณ์
โอ้ย บ่ทันแล้วเจ้าน่ะ เนี่ยไงจากกรุงเทพฯ บ่ทันแล้ว เอาเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไปยัง ไปยัง ไปยัง
เหมือนให้อาหารปลาที่วัดเมื่อเช้าเลยค่ะ
โอ้ย หมดแล้ว เหลือสองป๋อง
สิถามคำถามค่ะ
ถามมา เจ้าสิถามมาหยัง
สิถามหยังกะสิถามอีกอย่าสะสอนให้เถาะ
โอ้ย ก็อยากฮู้จัก
พี่น้องขา
เออ
บัวริมบึงรุ่งลำเพลิน ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพปี 35 กะจริง ได้รับนี่บัวริมบึงเพิ่นดังลำเรื่องหยังคะ ผู้ใดตอบได้มาเอาปลากระป๋องนำสาวคำฝอยไปเลยค่ะ
เรื่องหยังคะ
แตน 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 ตอบได้กะมาเอาทำไมคะ
เพิ่นตอบได้
ลุกค่ะ เออ ลูกสาวบ่ได้ดีมากค่ะ มา เพิ่นดังเรื่องหยังคะ
เอาไม่ให้เพิ่น
ท้าวเงาะป่าค่ะ
โอ้ย ให้เลย
เอาไปค่ะ อีแม่ เอาบัดนี้ลูกสิถาม
ถาม
ออกจากใจจริง อีแม่ต้องตอบจากใจจริงนะคะ
ค่ะ
คำฝอยร้อยผัวงามบ่
งามจ้า
อุ้ย กูอยากแถมเงินร้อยไม่ใช่นี่เด้
โอ้ย แม่นแล้วเจ้าไปถามจังซั่นเนาะ
เอาเข้าเรื่องบัดนี้
พรีเซนเตอร์ได้
ค่ะ
เล่นให้เฒ่าแก่กับให้ซ้อเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวข้อยสิพากผู้เจ้าแสดงในเรื่องในคำเว้าข่อยได้
อมคอยเลย
ทำดีๆ นะคะ เลือกเอาแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ใครทำไม่ดีไม่เลือกนะคะ ซ้อไม่เลือก
เอาได้แค่เพียงคนเดียว
ถ้าใครทำดีเราจะ
นิทานเรื่องของบ้านเฮา
เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
นิทานก็คือหนัง มันต้องเป็นบทละคร มันต้องเป็นเรื่องเป็นราว วันนั้นมีชายคนหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในป่า ป่าไหน
ป่าอ้อย
บ่แม่น ป่าทางพี้
ฮะ
ป่าทางพี้ เอาป่าทางพี้ มีชายคนหนึ่ง เดินเข้าไปในป่า เดินแบบสามขุม
เดินได้ไงเดินสามขุม
อ้าว เจ้านักแสดง
บ้า
ต้องเฮ็ดให้เป็น เฮ็ดบ่เป็นซ้อเพิ่นเบิ่ง วันหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง เดินเข้าไปในป่า เดินแบบเร็วๆ เร็วเร็ว เดินแบบช้าๆ เดินสโลโมภาพ เดินแบบสไลด์ภาพ เดินทางหน้า บ่แม่นถอยหลัง โอ้ บอกมึงเอ้ย อย่าไอ้สอนเลย
เอาไหม
เดินแบบสโลโมชั่น ว้าว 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 เดินไป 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 เดินไปอีก เดินไปอีก เดิน
เวที
ไม่หยัง
เดี๋ยวตก
ฮะ
เวทีเดี๋ยวตก
เอ้า เจ้าเป็นนักแสดงเจ้าบ่ต้องย้าน
นี่
ต้องแสดงให้ซ้อเบิ่ง เดินไป เดินไป ซ้ายอีก ซ้ายอีก ซ้าย โอ้ ไปจากซ้ายจากขวา อุ้ย ฝึกแม่มึงแท้ เดินไปข้างซ้าย
ซ้ายทางขวาติ
เดินไปข้างซ้าย เดินไปซ้าย ซ้าย ซ้าย ตรงไป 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 ไม่ต้องกลัว ตกเลย ตกทางแม่มัน
แล้วเธอก็กระโดด
เดินไปกระโดดลงไป
กระโดด
เอา นอนลง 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 ชายคนนั้นนอนลง กลิ้งใส่ขี้ดิน กลิ้งไป กลิ้งไป กลิ้งมา กลิ้งไป กลิ้งมา กลิ้งไป กลิ้งมา ลุกขึ้น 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 โอ้ย เหยียบ เหยียบหลานก่อน เหยียบหลานก่อน กลับมา กลับมา
โอ๊ย
กลับมา กลับมา
พี่คะ พี่คะ ไม่เห็นถูกใจเลย เล่นอะไรก็ไม่รู้
เอา เอา
ไม่ถูกใจซ้อเลยนี่ จะ
เดี๋ยว แป๊บนึง
เล่นอะไรก็ไม่รู้
ตำรวจภูเวียง
เวียง
ไม่ใช่นั่นกำค่อย
โอ้ย ค่อยจังไดเจ้าเป็นผู้ชาย คือว่าเป็นแม่ยิ่ง
ยังไม่ถูกใจซอเลยค่ะ
สอบอกว่าไม่ถูกใจอะไรเลย
เอาทำอะไรก็ไม่ถูกใจหรอกคะ
ยังไม่ถูกใจค่ะ ยังไม่มีชื่อปลากระป๋องเลยค่ะ ยังไม่ได้พูดชื่อ product เลย
โอ้ ว่าท่านมีซื้อปลากระป๋อง
เอาเห็ดจังไดสนะค่ะ
เดี๋ยวผักผิด
โอ้ยเฮียรีบไหมนี่ เฮียรีบไหม
มีชายคนหนึ่ง
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มีชายคนหนึ่ง
ดูอีกก่อนดูอีกก่อน
มีถุงพาย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ถุงพายเขาจะมีแห
อยู่ใส่เหีย
เขา โอ้ยมึงสมมุติเอาบักกวาบมึงเอ้ย มันจักสิมีปลามีชายคนหนึ่งมีแห เขาเอาแหออกจากถุงพาย เขาเอาใส่ศอกด้านซ้ายใส่ เขาบันแหเบียงใส่ เขาทำท่ายองๆมาที่หนองน้ำด้านขวามาหนองน้ำด้านขวาเอาแหมเพื่อขวาพี่ มาหนองน้ำด้านขวา เขาทำท่าจะหว่านแหหาปลานั่นเห็นว่ามีปลาแล้วมีปลาแล้ว
มีปลาแล้วได้ยินแล้วมีปลาแล้วเฮีย
ปลาแล้วมีปลาแล้ว เข้าข่ายแล้ว
แต่ปลามันเป็นปลาเข็งไม่ใช่ปลากระป๋อง
โอ้ย
จะเอาได้ไงไม่ใช่ปลากระป๋อง
ไม่ใช่
โอ๊ย
ปลาเข็งไม่ได้เอาปลาเข็งมาทำปลากระป๋องคุณพี่
ปลาอะไรกัน
เขาใช้ปลาตั้งโก
ปลาเคอร์ ไม่ใช่
ปลา
จะเอามากินกับนมข้นหรือไงปลาตั้งโกน่ะ
ไม่ใช่ปลาอะไรใคร
สอนแล้วเขียดจะมาเถียงสอน
ใช้ปลาแมคเคอเรลค่ะ
ปลาอะไรนะคะสอน
ปลาแมคเคอเรลค่ะ
หรือว่าจะเลี้ยวขักเลี้ยวนั่นแล้วนำไรฟงจะตากกู
อ้าวเหรอ ไม่เป็นไรซอแปรงฟันแล้ว
แปลงเลยยัง
แปรงแล้ว
เมื่อเช้าได้กินปลาหมึกไหมคะ
กินเมื่อกี้ปลาอีฮือ
<laughs> ปลาอีฮือเขาอยู่ทะเล
สอมานั่งก่อนมานั่งก่อนมานั่งก่อน
ซอ
มีชื่อปลาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี่
มีปลาอยู่แต่มันเป็นปลาเข็ง
เอาใหม่ให้มันได้ปลาแมคเคอเรลนะ
เร็วเร็วเร็วขากูเป็นขาญี่ปุ่นแล้ว
เดินเข้ามาอีก2 ก้าวครึ่งหนึ่งสองครึ่งจับ พอดีเขาจะหว่านแหหาปลาแต่ว่าปลาตัวนั้นมันเป็นปลาขี้เดิดน้อย
โอ้
ปลาที่เป็นโรค
ยัง โอ้
ปลาตัวนี้จะปลาเป็นโรค ปลาไม่มีเกล็ดมึงก็ฮือขึ้นตัวมึงไม่มีเกล็ดอ่ะฮือขึ้น ปลา เสียมึงเป็นเกล็ดมึงฮือออกเลยภาษากะแก่ออกเลยยิ่ง แก่ออกเลยค่ะกูว่าไม่เกล็ดนั่นน่ะมึงอย่าผลักเลยปลาตัวนี้ไม่มีเกล็ด มันเป็นปลาไหล
เฮีย
มึงนอนลงก่อน อ่ะมึงจะนอนกูไม่ได้ออกกล้อง ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่ได้มันเป็นปลาไหล
ครับ ใจเย็นๆซอใจ
คือจากปลาเป็นโลกนี่ล่ะ
ปลาอย่างนี้ไม่เอามาทำปลากระป๋องนะคะกลัว
เขาก็จะเตรียมตัวหว่านแห หว่านแหปลาไหล หว่านหนึ่งสองสาม แหเขาหว่านไม่ออกเลย
ไว้
เพราะว่าแหเขาขาด
ทานอะไรแล้วมือว่าที่ขอต่ออ้อยอยู่อำเภอ
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปลาไหลก็ไหล ฮะ
ถ้าปลาตัวแบบนี้พี่น้องไม่ซื้อปลากระป๋องผมไปกินแน่ๆเลยเนี่ย
แล้วจะทำยังไงเรีย
เปลี่ยนได้ไหมคะไม่เอาแล้วเฮียรีบไหมนี่ถ้าเล่นไม่ได้ก็คือไม่เอาแล้วนะเฮีย
โอ๊ย
เดี๋ยวใจเย็นใจสอใจเย็นๆก่อน
ปลาไหลก็ไม่เอาปลาเข็งก็ไม่เอา
เอาปลาไม่เคยเร็ว
ยังเหลืออีกยังเหลืออีก
ปลามิคาเลว
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
แล้วจะทำยังไงจอ
จะไม่เอาแล้วนะนี่ เล่นอะไรยังเล่นก็ไม่ได้
ไม่ทำยังไงล่ะ ให้จอเล่น
จะไปแล้วนะนี่
จอเล่นเป็นตัวอย่างได้ไหมล่ะคะ
อุ้ย ฉันขอถามหน่อยเถอะ
เธอ
นี่น่ะเหรอ
เหรอ
นี่น่ะเหรอ
จ้า
แล้วนี่น่ะเหรอ
เหลืออย่าง
ฉันถามหน่อย ใครคือโปรเฟชชั่นอล
โปรเฟชชั่นอล
ดูนี่
ได้
เดี๋ยวนี่จะเล่นให้ดู แล้วคุณพี่เป็นคนพากย์
ใช่
แล้วพวกเธอสามคนก็ดูนะ
คนพากย์
ดู
ไหนคนพากย์
นี่คนพากย์
นี่ติบักพากย์
โอ้ย คนพากย์
เหรอ
คนพากย์
เฮีย เฮียถือกระเป๋าให้ห้อยหน่อย แล้วเฮียก็ไปนั่งดู ถ้าไม่ทำก็ไม่มีใครทำได้เลยนะ เฮียไม่ถูกใจ
กีกี้
แล้วแบบไหนจะถูกใจจอเนี่ย
เดี๋ยวให้ซอเล่นเอง
มานั่งตรงนี้ อีห่าโรงเรียกมึง
โอ้ย อีห่ามึงนั่งโต๊ะบัตรเถ้าแก่
ว้าย
เอ้ย
เฮีย
เอ้า
เดี๋ยวมันก็ตำเอาหรอก
อะไรตำ
อะไรตำ เขาเป็นผู้หญิง
มันมาอยู่ตอนไหนอ่ะ
ก็ผู้หญิงค่ะ เอาดูซอเพิ่นเฮ็ด
ดูนะ ดูแล้วเป็นตัวอย่าง
ดูแล้วเป็นตัวอย่าง
ให้มันทำได้
ทำเลย ทำเลย อีห่าโรงเรียกมึง
โอ้ย ซอ
ซอ ซอ จะมาลงหลอกลงเรียกอะไร
เออ เอาสติเฮดเร็วๆ จะดู พี่น้องคนอยากเต้ย งั้นกูร้องเพลงก่อนมึงนะ
เออ ไป
ซอ ซอหุ่นดีจังเลย วันนั้นมีผู้หญิงสาวสวยเดินมา
สวย
เดินมาในท่า Fictional World
เออ
แล้วก็โบกมือใส่ตากล้อง ให้แฟนชมทั่วประเทศ ส่งจุ๊บนิดเดียว สาย แด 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 ดีแด ดีแด แด ถึง โอ้ย มึงหาคาพอมึงติ เบิ่งซอเพิ่น ซอคนสวย ก็จะไปหาปลามาทำบริษัท ซึ่งมันเป็นปลาที่อยู่ใต้ทะเลน้ำลึก ปลาอันนั้นเป็นปลา ปลาหยังก่อเฮีย
ปลาแมคเคอเรล
ปลาแมคเคอเรล เมื่อปลาแมคเคอเรลมันอยู่ทะเลใต้น้ำลึก เขาไปซื้อเรือดำน้ำมาหนึ่งใบ มาทำเป็นปลากระป๋อง จะเอานำไปขายฝากพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น หนึ่งชุด 10 กระป๋อง คนสวยใช้กำลังที่สดสวยของเธอ หยิบปลากระป๋องขึ้นมาอุ้ม อุ้มไว้แล้วก็เดินมา
กีกี้
เพื่อโฆษณาจะขาย
มึงว่า
ซื้อปลากระป๋องไหมคะ
มึงว่าอีโฆษณาอยู่นี่คือจังไก่
ซื้อปลากระป๋องไหมคะ อ๋อ มีคนต้องการเรียก เอามาอีกหนึ่งชุด มาจับอีกสองกะลัง ซื้อปลากระป๋องไหมคะ ซื้อปลากระป๋องไหมคะ ซื้อ เอามาอีกเป็นสามกะลังใหญ่ กะลังละ 15 กิโล รวมกันแล้ว
ไหวไหมซอ
ไหวไหมซอ ไหวไหมคะ ไหว
เบิ่งท่าแบกลังแหน่ กลัวมันใกล้เป็นโรคอี
เดี๋ยวใหญ่ กูว่าเบิ่งท่าดีกว่า มันบ่ได้แบกลังปลากระป๋องดอก
ทีนี้สามกะลังทั้งหมด ซอก็เดินไปขายแบบทุลักทุเล ไปขาย จะซื้อหรือไม่ซื้อ
สาธุเด้อ โบสถ์อยู่ข้างหลังให้มันเป็นอีหลีได้ไหม
ซอคือหยังจังซั่น
มันหนัก
นะ
มันหนัก
มันหนัก
สามลังเนาะ
เออ มันหนักสามลัง
ซอ ซอ เฮียว่าเราไม่ต้องหาแล้วแหละ พรีเซนเตอร์ เฮียว่าเอาซอนี่แหละ ไป
เออ ไป
ไป
ไปขาย โอ้ มันคือคน
อ้าว
ใหญ่เอ้ย
เดี๋ยวนี้ดิ
เฮ้ย ไม่ว่าซอ
ยังไม่ได้วางกระป๋อง
พอแล้ว พอแล้ว
ขายเบิดแล้วซอ
พอแล้ว
มันยังคือคนเจ็บหีแต่บัว
ภาพลักษณ์หายหมดเลย
บ่ได้ทำท่ามันเจ็บอีหลีดิน
ว้าย
แป๊บนึง กูด่านะทะ เออ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ
เออ
ทำอะไรก็เรื่องมาก เออ ทำอะไรก็ผิดไปหมด
หมด
เอ๊ะ ทั้งเฮียทั้งซอ เฮียมาก
ดูเออ ไป เอา โอ้ ปรบมือให้กับทีมนักตลกของแชมป์ลำเพลินตลอดกาล ความมันความบันเทิงมอบให้พี่น้องแฟนเพลงครับ